กินเข้ามา
มาเลือกก้อยหอยพี่น้อง สูตรสกล
สูตรสกลบ่อุบล สูตรอุบลใส่ผักอย่างเงี้ย
เป็นส่งไรบ่รู้กันนี่
แซ่บคือเก่าพี่น้อง บ่แซ่บไปหาหมอ
มาแซ่บก็ไปหาหมอมาซั่นว่า การันตีฝีมือ
ที่เด็ดอยู่นี่ อายิโนโมโตะใส่หลายแซ่บหลาย
มันจะเสียดายเสียดาย
ใส่หน่อยแซ่บหน่อย
ผงนัวลงไปก่อนเลย
บ่แซ่บไปหาหมอ ว่าสิบอกว่า ใส่ผงชูรสหลายๆข้าวคั่วพี่น้องข้าวคั่ว
เอาล้มบ่ล่ะมันล้มบ่ล่ะ
ข้าวคั่ว
ว่าเขากลัวงามเนาะ
งามเนาะ ข้าวคั่วพริกป่น
มักเผ็ดใส่เผ็ด
เป็นใส่เป็ด อร่อยปากกับหมากตัว มันต้องเหี่ยมมากมายพี่น้อง
ปลาเหลืองจักหน่อยนี่น่ะ
สาดหนาบ่มี
ปลาเหลืองปลาแดกปลาแดก
สาดนี่จวดอย่างเดียว หอมกระดาษพี่น้องเอ้ย สูตรเชฟตัวนี้เฮ็ดบ่เคยผิดหวังใส่ลูกชิ้นพร้อม
ใส่ประกอบพร้อม
เห็นบ่พี่น้องลูกชิ้นนี่ ที่เด็ดอยู่ที่ลูกชิ้นนะพี่น้องเด้อ อันนี้มันมะม่วงนะครับเนี่ย อันนี้คือหอมแขก
หอมแขก
ไม่ใช่มะม่วงนะคะไม่ใช่กอยขี้กระปอมนะคะ อ่ะคุเล่คุเล่แล้วก็ซีมมัน
เป็นเบิ่งเป็นไง สูตรนิ้วพอ คักเติมดอกเสร็จ
เหมาะขนาด ขาดยังวะ
น้ำปลาใส่ยัง
ใส่ซอส
มันเนี่ยดิ
ขาดยังวะขาดเปรี้ยวบ่ไง
เปรี้ยวน้ำใส่ตัว
ขาดเปรี้ยวต้องบักนาว ขาดมะนาวพี่น้อง
เอาน้ำใส่
เน่าเน่า เน่าไปก็เน่าบาดบ่กินจักเที่ย ยอดพี่น้องเอ้ย อาหารอีสานบ้านเฮา
เบิดเท่านั้นเลยดิ
สุดคู่ หามาบ่บอก
ใส่อีกเอาบ่ ต้องหอมตัว
อันนี้คือสูตรลืมบ้านลืมซองนะพี่น้องนะ แซ่บแห้งจนลืมบ้าน สูตรนี้เฮ็ดจนน้องไก่ไปจะกลับบ้านเลยที่อุบลนะ ไก่ลืมอุบลเลย
ไหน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 
ใช่ไหม ไม่มีหรอก เอา หอมสุดคู่มัน
เอาไม่ห้อยละบัด
หอมเนาะ พริกยังคือบ่เผ็ดว่ะ
ใส่อีก
ไป
จังบ่บัด
พอที่เนาะสูตรได้มึง บักพริกบ้านได้บักพริกเผ็ด
เครื่องแน่นปานนี้บ่ยังละบัดความแซ่บ ชิมมึงอีกรอบดูบัดนี้
อันเสียบต้นในลงมือนี่เบิดเมี่ยงพี่น้องเลย อีกอ่ะ เหมาะขนาด ถ้าผู้แซ่บไปหาหมอเด้อพี่น้องเด้อ
ผักตรงอ่ะ ผักลงมันจะกินแห้งว่ะ
มีพี่บอกพี่มีพี่บอกน้อง แนวสูตรเชฟต้นนี่ แซ่บแห้ง จิ้มอันนี้จิ้มอันนี้ขั้นตอนสุดท้ายเลยครับเด้อ เจ้า บ่แซ่บไปหาหมอพี่น้อง โอเค จิ้มเนาะ
น่าจะสุดยอดเลย เอาจำเนี่ยเนาะ